เดี๋ยวไปการบ้าน
เครียดไอ้อุ่นอยู่บ่
น่ามันเครียด
ไอ้อุ่นเดือดร้อนวะ เครียดให้มัน
ยังก็บอกกันนะแม่
ไอ้อุ่นเดือดร้อนวะ เครียดให้ไอ้อุ่นบ่ บ่ได้เครียด
เออ
เฮ็ดยำบักหลายแหม
เอาไอเอ มาตอนไหน
เอเฮ็ดยำบักหลายแหม มากินน่ะ
ไอบีว่าไอเอ
มาจากไหน เดี๋ยวออกซื้อกินดูหลาย
ทดสอบของใหม่กัน
คนสิมาขายเนี่ยนี่มันเฮ็ดอีหยังกินมันคือ
แม่งยังกินอันนั้นเบอร์บอก
อายุเสน่ห์
มื้ออื่นเนี่ย
มามา
มื้ออื่นผู้ละคนสิเลี้ยงเนี่ย ผู้ไทยหนู
ไม่ใช่จะกินอันนั้นเบอร์บอก
พี่จะกินสุกี้เลย แบบสุกี้แบบน้ำจิ้มสุกี้นั่นไหม ที่มันคือกันกับมันอยู่ในอยู่ร้านไหม
คือกลับเดิม
มื้อน้ำจิ้มสุกี้